ไปลันแหละ ครับผมตอนนี้ โหน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมตีมา อบรมเข้าค่าย เครือข่ายเยาวชนกับเขตห้ามล่าก็ได้ เดินมาถึงจุด ดูนกแห่งจุดหนึ่งครับซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เตรียมเป็นฐานไว้สำหรับให้น้องๆได้ลองฝึกใจกล้อง ส่องพอนกนะฮะเป็นกล้องส่องตาตีได้อบรมวิธีการใจมาคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ น้องๆแต่ละคนก็ ลองใจ อยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับว่า จะป้านกอย่างพ่องนะเพราะว่าช่วง นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงใกล้จะค่ำแล้วนะฮะ จุดนี้ถ้าประมาณสัก 4 โมงกึ่ง 5 โมงเย็นอย่างประมาณนี้นะครับ จะเป็นฝูงนก เป็นนก ยางนะนกยางโทนยางเปียยางกรอกจะมาพักอาศัยเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้มันยังออกหากินยังแบบกลับมาเตี่ยนะแต่ให้น้องๆลองฝึกใจกล้องส่องพอก่อนนะ นี่ผม วิวบรรยากาศ สุดยอดมา สวยงามนะครับ
โอเค3 2 1 โอเคเรียบร้อย
หัวเสื้อเขียว โอ้ยนึกว่าแบบเหมือนเขาพูดแล้ว หัว ยิ้มนะคะ1 2 3
มันต้องรีตาเลยก็เป็นว่า แม่แต่กี้ถ้าน้องรีตาน้องหันนะ เนี่ยถ้ารีตายังเห็น
น้องเขารีตา
มันเกาะอย่างมาหุ้มให้มันเนาะ มันเกาะอย่างมาหุ้มให้มันก็
นี่หมูเขามาดูนี่หมูเขาลองเพราะว่า ตอนนี้นกมันอยู่ไกลครับมันอยู่โน่นเห็นก็
หุ้มให้มันก็
เห็นขาวๆขึ้นก็ ขาวๆนู่นนะลูก
มึนพวกมันว่ามึนก็
น่านักเรียน
โอ้นก บินเป็นฝูงนะฮะ
คือตอนนี้เขากำลังหาที่จะเข้านอนเขาจะบินวนกลับไปกลับมากลับมากลับไปแล้วเขาก็จะได้เห็นว่าเอ้ย เห็นไหม อ้าว
ไกลมากครับผมกล้องผมซูมไปแบบปะ เดี๋ยวผมจะลองซูมกันครับ
ระวังวูบ
เจอแล้วฝูงนี่ฮะ ถ้าเป็นกล้องที่ผมใจทายนี่ก็ซูมได้ประมาณนี้นะ ระยะไกลนะ แต่ถ้าเป็นกล้องที่น้องๆใจจะเห็นชัดกว่านี้ครับ
มันจะบินผ่านก่อน
นี่ฮะ
หันรถสีส้มค่ะแต่หันนก
นกบินผ่านนะ
นกไปพุ่นแล้วหันแต่รถสีส้ม รถอยู่ไหนบะอุ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเทเลเอาสองตาต้อง
ใช่หรือ
ถ้าเป็นกล้องซองเทเลหรือกล้องซองตาเดียวนี่จะ
แต่ตาเดียวจะเห็นชัด
เอ๊ะแปลกท่าดีๆเอ๊ะถ่ายรูปเอ๊ะแปลกท่าดีๆ
เอาอะไรอีก
เออ เปิดให้เอาควายหลัง
เอาควายหลังเอ๊ะแก
ได้อยู่
สองเก้าไม้เลยหนึ่ง
นันทพงศ์ไป
นี่ครับก็ ข้อดีกับข้อเสียของกล้องทั้งสองอย่างนะฮะของถ้าเป็นกล้องเทเลนี่จะเหมาะสำหรับ การส่องพอนกที่อยู่ในพื้นที่กว้างโล่งนะเป็นกล้องส่องตาเดียวซึ่งมันใจ ขาตั้ง แล้วก็ล็อกกล้องไว้เพื่อส่องโฟกัสไปหานกที่มันอยู่นิ่งเป็นเวลาเมินๆครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นนกที่เคลื่อนไหวเร็วหรือว่าบินอยู่เนี่ยกล้องเทเลจะบ่เหมาะกับการใจส่องประเภทนี้ เพราะฉะนั้นกล้องส่องสองตาก็จะเหมาะมากกว่าเพราะว่าสามารถปรับโฟกัสแล้วก็ เคลื่อนไหวได้ คล่องตัวกว่านะสามารถใช้มือ โยกเข้าหาตำแหน่งนกได้เร็วด้วยนะ ถ้าเป็นเทเลนี่จะกว่าจะขยับได้นี่นกบินหายไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวคุณนั้นวูบนะครับ
นี่ ในอนาคตคิดว่าตรงจุดนี้นะน่าจะเป็นจุดที่คือใจบริการในการมาดูนกให้นักท่องเที่ยวมาดูนกได้ จุดหนึ่งทีเดียวครับก็เดี๋ยวมาดูครับหลังจากที่การขุดลอกหนองเล็งทรายแล้วเสร็จแล้วก็สภาพพื้นที่เป็นจะได้แล้วก็หัวหน้าวราธิชัยสารหัวหน้าเขตทำลาก็คงจะมาสำรวจเพื่อเก็บข้อมูลนกแหมรอบหนึ่งว่าหลังจากขุดแล้วเนี่ยมีจุดไหนที่ นก มันอพยพมาลงอาศัยพักนอนอยู่หรือว่านกที่เป็นนกประจำถิ่นมันปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศใหม่ของมันได้จะได้ก็เขาอาจจะต้องมาปักหมุดเพื่อเป็นจุดดูนกเพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาดู ในอนาคตให้ได้ครับหนองเล็งทรายของเขาเป็นแหล่งพักนกอพยพที่ ค่อนข้างจะเป็น แหล่งสำคัญเลยทีเดียวครับผมมีนกหลายชนิดแวะมาพักถ้าจะได้คลิปหน้าเรามาติดตามว่า หลังจากฐานนี้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใจกล้องไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ในฐานต่อไปตีหัวหน้าว่าจะมีการ พาน้องๆไปดูจนพระอาทิตย์ตกดินบรรยากาศตอนนั้นจะ งามขนาดไหนก็คอยติดตามกันต่อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
นกยางมันมาเดี๋ยว มาแรง แรง